เขาเปิดไอ้นี่เขาไปแทงดีกว่า
สวัสดีนะคะ ตอนนี้อยู่กับน้องซักเซสอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันในเกมที่ชื่อว่า Roblox ใน map ที่ชื่อว่า
อาคีเดโม เดมอ
Blox Fruits นั่นเองนะคะ
จูเก โด
วันนี้นะคะหลังจากที่
ไม่ต้องกลัวแล้วไม่ไม่มีอะไรต้องกลัวละไม่มีอะไรต้องกลัวละบอสตายแล้วอะ
เราอะไปเจอพวกกล่อง
มั่นใจ
กล่องสีดำที่
ซอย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 
มีปีศาจออกมานะคะ คือกล่องผีสิงค่ะ มันคือกล่องที่จะเอาไว้หลอกคนนะคะ ไว้หลอกคนที่แบบสำหรับอยากได้เงินเนาะ เนี่ยเขาก็จะใช้ แล้วเพื่อนฆ่าทำไมอ่ะ เพื่อนฆ่าทำไมอ่ะ เดี๋ยวไปเกาะ เอ้า ทำไมเรากลายเป็นนูบนูบี้ ไหนลองยิ้มใหม่สิ ทำไมกลายเป็นนูบี้อ่ะ ไม่กูเกิดอ้าเดีย มาเป็นคิวเกิร์
มามามาลงกันต่อแต่ว่าเดี๋ยวรอบนี้เขาขอ เอ เอฟ เค นะเพราะเขาจะไปอาบน้ำ
ว้าว นี่นี่
ดันแม็กมานะ
เขาบอกว่าจะซื้อเรือราคาไหน
ร้อยกูอีกอยู่ปะเนี่ย
เอาแบบฟรีเหรอ เอาแบบฟรีก็ไม่ได้นะ
มาต่อมาต่อมา
ต้องแบบเอาแบบซื้อเงินเลยอ่ะ
ต่อเลยต่อเลยต่อเลยแต่เดี๋ยว
มีหรือเปล่าเงินอ่ะเงินอ่ะ สวัสดีค่ะ คุณอยากได้
สองเค
เรือที่มี
มามามาเจ
ราคาสามร้อยไหมครับ
เจมาเลยเจเจ
ไม่เอาค่ะ ฉันอยากได้แบบฟรีๆ รับไปเลยครับ เรือแบบฟรีๆนะครับ
ติดปากเหลือเกินเขาเนี่ยเขาว่าเกย์อ่ะ
ปึ๊บ ก่อนนี้นะคะแล้วก็กดเข้าไปแล้ว แล้วมากดนี่เลย ต่อไปอันนี้คืออันที่เราอ่ะ จะโดนเพื่อนฆ่าและจะไม่ตายเลยนะคะ
ไม่รู้นะ เราไม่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 ได้ชอบไม่ได้ชอบแค่ชอบไอ้
อันนี้ปิดไปซิ ตอนนี้นะคะเราเกาะนี้ไม่ดีนะคะ
นี่ มัน
ไปเกาะลิง
มันไม่ได้ rework มันไม่ได้ rework
ตรงนั้นเกาะลิงปะเนี่ย
บิ๊กมัมก็ไม่ได้ rework ด้วย
เดี๋ยวขอเกาะนี้แป๊บ
เขาชอบบิ๊กมัมมากกว่าอีก
ไปทางนู้นนะคะไปเลย อันนี้คือ quest ที่เราต้องไปนะครับ
ใครยังไม่มีผลโดส
นี่คือ quest ที่เราต้องไปนั่นเอง
มามา
ไปเราไปกันเลยนะคะ
เจเจเจมาเจมาสตอเลยสตอเลยเจมาดิ
หน้าตา เอ้ยใกล้จะถึงแล้ว มากันเลยค่ะ
ซื้อแล้วอะมาเลยมาเลย
เรามา
เข้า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 
รอ อันนี้น้องเซเซน้องคิด
เข้าให้หมดเข้าให้หมดเข้าให้หมด
น้องคิวเกอร์นะคะ ใช้เป็น ผลใหม่ค่ะ คือผล ผล ผีนะคะ อ้าว โฆษณามา ทำไมโฆษณามันมาได้ล่ะ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ ใช่ไหมเอาเนาะ แชะไปเรื่อยเอง
เออเขาไปอาบน้ำ ไม่ไม่เขาไม่ตาย